สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาลีปอเจกอยู่ชั้นประถมป สี่ อยู่โรงเรียนแม่พระฟาติมา
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเก้าขวบครับ
อ่าความสามารถพิเศษอะไรชลีบอกพี่สิครับ
แสดงหนังเล่นกีฬา ของผู้เล่นด้วยคนดิ
เอาดิ มึงไม่มียางจะเล่นยังไง
อ่ะเอายางของกูไปกลับมาได้ แล้วคราวหน้าค่อยเอามาคืน
แต่กูไม่ให้มันเล่น
อะไรวะรถอยู่นี่ก็ได้ รถอยู่นี่ก็ได้
อ่ามอนิเตอร์เดี๋ยวดูลายเดินนะ
ไม่เห็นเลย
แน็กต้องอยากอยากตื่นก่อน ถ้าแน็กอยากนอนเนี่ยพี่ก็ทำงานไม่ได้ นะแน็กต้องอยากอยากที่จะตื่นก่อน
นับแปดเลยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึง ลองซ้อมดิไป ไป เปิด เปิด
รู้ว่ารู้ว่าง่วงมากๆแล้วแต่ว่า ถ้าถ้าคืนนี้เราไม่สามารถผ่านวันนี้ไปได้ พี่ก็ต้องยกคิวไนท์นี้ไปถ่ายอีก พี่ก็ต้องเพิ่มคิวอีก นะ กลางคืนมันมีมันมีแค่ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วก็เหลืออีกครั้งสุดท้าย แค่นั้นเองซึ่งครั้งสุดท้ายแน็กก็เหลือน้อยมากแล้วแน็กอดทนให้ผ่านคืนนี้ไปได้ เราก็จะสบายแล้ว
ใคร จะมองเธอว่าไง
เห็นไหม
ช่างปะไร
เอาละไป
ไม่เคยจะสนใจ
ใส่รองเท้าก่อน
เธอ จะเป็นคนเช่นไร ฉันเองเข้าใจเธอดี
ผมก็มีรักครั้งแรกอะครับ เธอชื่อน้อยหน่าหน้าตาแบบเนี้ย เฮ้ย คนนี้ครับ คนนี้คนนี้
นะ เดี๋ยวสัมภาษณ์นะ ไว้ผมตรงนี้มากี่เดือนแล้ว
เปิดกล้อง
ตั้งแต่เปิดกล้องแล้วเสียดายไหมวันนี้ดูจัด เดี๋ยวก็ยาวแล้ว
เอา skinhead นะ
skinhead ก็สั้นเหมือนกันน่ะ ถ้า skinhead ไม่เสียดาย
ผมหาย